5 Minute Podcast Improve Every Minute Brought to you by
ศรีจันทร์ Skin Essential Compact Powder แป้งแนบเนื้อบางเบา เป็นธรรมชาติ เนียนกริบแนบสนิทผิว
สวัสดีครับ 5 minutes นะครับ คุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ วันนี้จะพาท่านไปที่บาหลี นะฮะ ซึ่งเขาบอกว่าที่บาหลีเนี่ยอาจารย์วรากรเล่าให้ฟังว่า มี คนที่ทำการหยุดฝนนะฮะไม่ให้ฝนตกเนี่ย กันอย่างเป็นล่ำเป็นสันเลยทีเดียวเอาเป็นทำเป็นธุรกิจเลยทีเดียวนะครับ บาหลีเนี่ยเป็นเกาะในอินโดนีเซียนะครับ เป็นเกาะที่โด่งดังมากเรื่องการท่องเที่ยวนะครับ ประกอบไปด้วยเกาะเล็กเกาะใหญ่อีก2-3เกาะนะฮะซึ่งตั้งอยู่ทางตะวันออกของเกาะชวาอยู่ใกล้เส้นศูนย์สูตรนะครับ เกาะใหญ่นี้มีวัฒนธรรมแตกต่างไปจากเกาะอื่นๆของประเทศนะอินโดมีเกาะเยอะมากมีประมาณหมื่นกว่าเกาะนะฮะ บาหลีเป็นเกาะที่ค่อนข้างใหญ่นะครับมีประชากรอยู่ประมาณ4ล้านคนเป็นฮินดูไปเสีย 90% นะครับแล้วก็ ที่เหลือ 10% เป็นมุสลิมนะฮะในประเทศที่มีชาวมุสลิม210ล้านคนเนี่ยนี่ก็ถือว่าเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างที่จะมีวัฒนธรรมที่แตกต่างนะครับ บาหลีมีพื้นที่ประมาณ 5,780 ตารางกิโลเมตรหรือว่าประมาณสัก10เท่า ของเกาะภูเก็ตนะฮะ จำนวนประชากรก็มีมากกว่าภูเก็ตประมาณสัก10เท่านะฮะนี่ไม่นับประชากรแฝงที่เข้ามาทำงานอีกนะภูเก็ตที่มีประชากรแฝงเยอะนะครับบาหลีก็เช่นกัน บาหลีเป็นแหล่งท่องเที่ยว ขนาดใหญ่นะครับของโลกนะฮะมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาเนี่ย ปีหนึ่งเนี่ย เกือบ16ล้านคนนะเป็นชาวต่างชาติสัก6ล้านคนนะครับมีโรงแรมแบบแพงสุดๆนะฮะอยู่ที่นี่เยอะมากนะครับ แล้วก็อยู่ใกล้เขตเส้นศูนย์สูตรถ้ามีฝนตกอยู่บ่อยครั้งนะฮะ บ่อยจนขนาดที่ว่าบางทีมันไป ทำให้กิจกรรมบางอย่างก็จะทำไม่ได้ก็เลยเป็นเหตุให้มีอาชีพหนึ่งที่เรียกว่าอาชีพหยุดฝนนั่นเอง บาหลีเนี่ยไม่เพียงแต่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมนะครับแต่ยังเป็นที่จัดอีเวนต์การประชุมสัมมนาระหว่างประเทศนะฮะแล้วก็งานอะไรต่างๆนานามากมายนะครับเช่นการจัดประกวดนางงาม Miss World ในปี 2013 นะครับและปี 2018 นะฮะ การประชุมของ IMF ธนาคารโลกอะไรอย่างนี้เป็นต้นนี่นะครับ การหยุดฝนเนี่ยได้จัดขึ้น เวลามีงานอะไรแบบนี้นะฮะ ดังที่บอกไปแล้วว่าชาวบาหลีส่วนใหญ่นับถือศาสนาฮินดูซึ่งเป็นศาสนาที่มีรากมาจากอินเดียนะครับจึงนำวัฒนธรรมประเพณีของชาวอินเดียมาด้วยเช่นการนับถือเทพหลายองค์การประกอบพิธีกรรมความเชื่อทางไสยศาสตร์ตลอดจนภูตผีปีศาจ จนกลายเป็นส่วนหนึ่งของวิถีคนบาหลีนะครับ มีผู้ประกอบพิธีจำนวนมากซึ่งอ้างว่ามีอำนาจเร้นลับในการควบคุมสภาวะอากาศและไฟสามารถทำให้เกิดควันผลักเมฆฝนไปได้เนี่ยนะฮะ แต่ในการใช้พลังอำนาจเหล่านี้ต้องจ่ายเงินค่าบริการนะครับทางนี้ไม่รับรองว่าถ้าฝนตกเราจะคืนเงินด้วยนะฮะ ผู้ว่าจ้าง ก็ได้แก่ organizer ของงานใหญ่ๆเหล่านี้ตลอดจนผู้บริหารโรงแรมสนามกอล์ฟงานแต่งงาน งานปาร์ตี้นอกสถานที่หรืออะไรก็ตามใครก็ตามที่ต้องการให้ฝนตกนะครับ ถ้าบ่อยครั้งเนี่ยไม่ได้มีผู้จ้างคนเดียวนะครับหากจ้างหลายคนเพื่อให้เกิดความมั่นใจและสามารถนำไปอ้างกับลูกค้าได้ว่าพยายามอย่างที่สุดแล้วนะที่จะไม่ให้ฝนตกนะครับ ผู้หยุดฝนรายใหญ่ๆในบาหลีนี่มีอยู่ประมาณ100ราย ซึ่งได้รับค่าจ้างระหว่าง 350 ถึง 1,000 ดอลลาร์คือประมาณ 10,000 ถึง 30,000 บาทต่อครั้งนะครับ โดยอ้างสถิติการหยุดฝนว่าทำได้ 90-100% การประกอบพิธีกรรมทำกันอย่างเปิดเผยเป็นเรื่องปกติ เพราะว่าพิธีกรรมเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตชาวบาหลีอยู่แล้วนะครับ เช่นทุกเช้านี่จะมีการจัดดอกไม้บูชาเทพตนที่องค์นับถือ หรือแม้แต่รถรับจ้างส่วนบุคคลเช่นดอกไม้วางที่กระจกหน้าเพื่อบูชานะครับ หลายคนเล่าถึงความสามารถของบรรดาผู้หยุดฝนเหล่านี้ เช่น ฝนตกมานานนับชั่วโมงพอทำพิธีปุ๊บฝนหยุดปั๊บเลยนะฮะพอพิธีเสร็จก็ฝนก็ไปตกต่อ บางกรณีมีฝนตกไปทั่วทั้งเกาะยกเว้นบริเวณนี้เนี่ยที่ทำพิธี ผู้บริหารโรงแรม5ดาวที่เป็นคนต่างชาติก็ยอมรับพิธีกรรมนี้เช่นเดียวกับ organizer ท้องถิ่นนะครับ ดังนั้นการหยุดฝนจึงเป็นอาชีพที่สร้างรายได้เป็นล่ำเป็นสันเลยทีเดียว ผู้ว่าจ้างบางรายบอกว่าการหยุดฝนมีอัตราความสำเร็จเกิน 50% หรือบางครั้งมากกว่านั้น ถือว่ามากอย่างน่าแปลกใจ อย่างไรก็ดีไม่มีใครร่วมสถิติไว้ว่าแม่นยำเพียงใด ในทางวิชาการการตัดสินว่าใครแม่นยำกว่ากันโดยดูจากสถิติหยาบๆนั้นไม่ถูกต้องนะครับเพราะต้องคำนึงถึงอัตราความชื้นบริเวณที่ทำพิธีในแต่ละครั้งด้วย เช่นถ้าผู้หยุดฝนรายหนึ่งเจองานแต่งงานที่มีคำพยากรณ์ของอุตุนิยมวิทยาว่าโอกาสฝนตกสูง แต่ก็จะมีสถิติต่ำกว่าอีกคนหนึ่งนะครับที่เจอแต่งานแต่งงานที่มีโอกาสที่มีฝนตกน้อยนะครับ ข้ออ้างยอดนิยมของบรรดาผู้หยุดฝนที่ทำพิธีแล้วไม่ได้ผลก็คือขณะนั้นมีผู้หยุดฝนรายอื่นกำลังทำพิธีในบริเวณอื่น เมื่อฝนถูกผลักให้ออกมานอกบริเวณนั้นฝนจึงมาตกในบริเวณนี้แทนนะครับ แต่ไม่เคยบอกนะครับว่าอาคมของตนสู้คนอื่นไม่ได้ หรือไม่ก็อ้างว่าเมื่อจ้างผู้หยุดฝนมาหลายคนในงานเดียวกันคาถาอาคมมันจะขัดแย้งจนทำให้ไม่ได้ผลนะฮะ หากวิเคราะห์ว่าเหตุใดการหยุดฝนจึงเป็นอาชีพได้ก็ต้องเริ่มจากการที่มันมี demand ของการไม่ต้องการให้ฝนตกนะครับและมี supply ของการทำให้ฝนไม่ตกนะครับก็คือบรรดาคนหยุดฝนเหล่านี้นี่เอง demand เกิดขึ้นก็เพราะมีผลประโยชน์เกี่ยวข้องกับการทำให้ฝนไม่ตกนะครับผู้ว่าจ้างยินดีและมีอำนาจเงินพอที่จะซื้อบริการนี้ได้ดังนั้นจึงเกิดค่าจ้างขึ้นนะฮะถ้ามีผู้หยุดฝนเป็นจำนวนน้อยค่าจ้างก็สูงนะฮะถ้ามีคนทำงานแบบนี้มากขึ้นค่าจ้างก็ลดลง การที่ผู้ว่าจ้างหรือ organizer ยินดีจ่ายเงินก็เนื่องมาจากว่าเป็นการทำให้ลูกค้าซึ่งเชื่อเรื่องเหล่านี้เนี่ยสบายใจขึ้นนะครับเช่นบ่าวสาวหรือว่าเจ้าภาพงานปาร์ตี้และอ้างได้ว่าได้ทำทุกอย่างเต็มที่ดีที่สุดแล้วนะฮะ นอกจากนี้ผู้หยุดฝนเนี่ยสามารถเคลมผลงานในกรณีฝนไม่ตกได้ด้วยนะครับ ค่าจ้างคนเหล่านี้เนี่ยคิดเป็นสัดส่วนน้อยมากของต้นทุนที่เป็นต้นทุนรวมหรือว่าค่าโสหุ้ยเนี่ยนะครับ transaction cost ทั้งหมดในการดำเนินงาน ในสังคมที่เชื่อเรื่องลี้ลับเนี่ยการจ้างผู้หยุดฝนไม่ได้ทำให้ผู้คนเห็นว่าผู้จัดงานหรือผู้บริหารโรงแรม5ดาวเป็นคนขาดเหตุผลเชิงวิทยาศาสตร์จนหมดความน่าเชื่อถือแต่อย่างใดนะครับ เหตุใดจึงไม่มีอาชีพจ้างหยุดฝนในบ้านเราบ้างถ้าตอบเล่นๆเพราะเราใช้คนธรรมดาที่ไม่มีคาถาอาคมมาปักตะไคร้และสามารถหยุดฝนได้อย่างมีประสิทธิภาพพอควรแล้ว แต่ตอบจริงก็คือบ้านเราไม่ได้มีฝนตกมากและบ่อยเหมือนบาหลีนะฮะ ในขณะเดียวกันเนี่ยก็ เชื่อได้ว่าอาจจะมีพิธีกรรมแบบนี้อยู่แต่ว่าไม่โจ่งแจ้งนั่นเองเนื่องจากบ้านยังไม่มีพิธีกรรมมากมายจนเคยชินและเป็นที่ยอมรับเหมือนสังคมฮินดูนะครับ ดังนั้นการหยุดฝนเป็นอาชีพอย่างชัดแจ้งและเป็นเรื่องเป็นราวอาจจะ ยังไม่ได้เห็นกันออกมาอย่างโจ่งแจ้ง การหยุดฝนทำได้จริงหรือไม่นั้นแน่นอนมันยังไม่มีการพิสูจน์ในเชิงวิชาการอย่างไรก็ดีไม่ว่าจะพิสูจน์อย่างไรก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงความเชื่อได้อยู่ดีนะครับดังนั้น จึงควรไปทำอย่างอื่น ที่ได้เนื้อได้หนังกว่าและปล่อยให้คนที่เขามีอาชีพสุจริตไม่มีพิษมีภัยกับใครเนี่ยก็คงต้องทำกันต่อไป ความเชื่อเรื่องลี้ลับเป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์อย่างยิ่งถ้าขาดปัจจัยตัวนี้แล้วพิธีกรรมจะไม่ได้ผลเลยนะฮะ ถ้าพิธีเราก็จะไม่มีอาชีพหยุดฝนนะครับแล้วก็อาชีพนี้ก็คงจะหายไปตามธรรมชาติอย่างแน่นอนนะ น่าสนใจดีนะครับมีเรื่องราวแปลกๆทั่วโลกผมเชื่อว่าเรื่องราวหลายอย่างในประเทศไทยพอไปเล่า ในบริบทของประเทศอื่นมันก็ฟังดูแปลกได้ขนาดนี้เหมือนกัน ขอบคุณที่ติดตาม 5 minutes นะครับสวัสดีครับ
5 Minute Podcast Presented by.
ศรีจันทร์ Skin Essential Series